ครับผมสวัสดีครับ ผมแอร์จากช่อง Air backpacker ผมวันนี้ก็ผมเข้ามาอยู่ในป่า อีกครั้งหนึ่งผมก็นานๆทีได้มีโอกาสเข้ามานะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันหยุดงานของผมเนาะวันหยุดงานประจำนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับเข้ามาในป่าเนาะตอนนี้ผมอยู่ในป่าเรียบร้อยนะครับนี่ บรรยากาศป่าเขาข้างหลังก็ตอนนี้แห้งแล้งมากนะผม ก็วันนี้นะครับผม มีแผนที่จะเข้ามาเก็บผักหวานป่าผมซึ่ง ผมมาถึงต้นแรกเรียบร้อยนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนนี้ผักหวานเกิดหรือยังครับผม เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับผมมาถึงต้นผักหวานต้นแรกครับ ปรากฏว่า โอ้โหนี่ครับผม นี่ ผักหวานเกิดยอดเต็มเลยนะผมนะ อันนี้คือต้นผักหวานป่าครับ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถกินได้นะผมนี่นะ นี่ผมยอดสวยๆนะครับ นี่ มา ต้นแรกก็ ถือว่ามันมานะผมไม่รู้ว่าจะหมานต้นเดียวหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้มันจะมีส่วนยอดนะผม ส่วนยอดก็คือนี่ครับ ที่ผมถ่ายดูเนาะอันนี้คือส่วนยอดนะผมแล้วก็ มันจะมีส่วนที่เป็นส่วนดอกนะครับ ส่วนดอกก็นี่ครับผม นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ลักษณะของส่วนดอกนะครับ นี่ครับผม ส่วนดอกเขาจะเป็นแบบตุ่มๆแบบนี้ครับเนี่ย มาก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ เจอต้นแรกก็มาเลยผมก็เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะผมเก็บต้นนี้นะนี่ต้นแรกเลย อุปกรณ์ก็นี่ครับ ถือถุงเนาะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ใช้เป็นตะกร้าไม้ไผ่เนาะคือตะกร้าไม้ไผ่ในเวลาที่มาเก็บผักนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศตอนนี้ผมนี่ผมให้ดูสภาพป่ามันแห้งแล้งมากนะครับ ป่าแห้งแล้งมากแล้วก็อากาศนี่แห้งนะถ้าเกิดว่าเราเอาตะกร้าที่เป็นตะกร้าไม้ไผ่เนี่ย เวลาที่เราเด็ดผักมาเนี่ยผักมันจะ คายไอน้ำออกมาผมมันจะทำให้ผักเหี่ยวนะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นถุงแทนผม นะ โอ้ผักหวานเยอะมากครับนะ ลำต้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ผมแต่ว่ามียอดนะ มาเดี๋ยวผมขอเก็บเลยแล้วกันนะผม ผมก็จะขอเก็บเนี่ยนะ เก็บยอดยาวๆแบบนี้ผม ส่วน ยอดสั้นๆแบบนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้นะผมเอาไว้รอบหน้านะ ครับ เอาไว้เผื่อชาวบ้านเนาะ ตอนนี้ผมทำงานประจำนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาทำคลิปนะผม วันนี้ก็เพิ่งจะเป็นวันหยุดนะครับผมมีวันหยุดแค่สัปดาห์ละ1วันนะครับผม วันนี้ก็ เป็นวันหยุดแล้วก็เลย เข้ามาลองดูทีแรกผมคิดว่ามัน จะยังไม่มีนะผม นะ แต่พอเข้ามาแล้วปรากฏว่ามันมีให้เก็บแล้วนะผมนะก็ถือว่ามันหมานนะครับ ยอดเล็กๆพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ก่อนเนาะนะครับ ก็เผื่อรอบหน้าเนาะไม่เผื่อรอบหน้าก็ได้ผมเผื่อชาวบ้านคนอื่นนะครับเขามาเก็บทีหลังเนาะ นี่ครับ นี่ ยอดที่ได้ก็จะลักษณะแบบนี้นะผมนี่ยอดยังอ่อนๆเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงต้นฤดูของผักหวานนะผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ เขาหาไปขายเนาะราคามันจะค่อนข้างแพงอยู่นะครับช่วงนี้นะ ถือว่าเป็นของกินตามฤดูกาลครับ1 ปีจะได้กินครั้งหนึ่งนะผม ไม่ใช่ครั้งหนึ่งฤดูกาลหนึ่งเนาะ นะครับ ก็จะเก็บได้เรื่อยๆนะผมไปจนถึงช่วงประมาณ ต้นหน้าฝนนะครับผม ช่วงต้นหน้าฝนนี่ก็ชาวบ้านจะ เริ่มไม่เก็บแล้วนะครับ นี่ ผมจะเด็ดไปทั้งส่วนยอดแล้วก็ส่วนที่เป็น ดอกนะผมเนี่ยอันนี้คือส่วนดอกเขานะครับ ส่วนดอกนี่ก็แกงกินอร่อยเหมือนกันนะครับผมนี่นะ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ นี่ ในป่าก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันแห้งแล้งผมไม่ค่อยมีอะไรหานะ ก็จะมีผักหวานครับผักหวานไข่มดแดงนะครับผมช่วงนี้นะครับ ไข่มดแดงยิ่งแพงนะครับช่วงนี้ นี่นะ ก็จะ ใส่ถุงประมาณนี้ผมนี่นะ นี่ยังมีให้เก็บอีกเยอะเลยนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปผมวันนี้ ไม่เร่งรีบนะครับผม ชึบ เดี๋ยวเก็บต้นนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายสภาพป่าให้ดูแล้วนะว่าตอนนี้สภาพป่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งมากๆนะผม แล้วก็เกิดไฟป่านะครับไฟป่าเยอะนะครับช่วงนี้ตรงบริเวณนี้ก็จริงๆไฟป่าไหม้แล้วนะครับนะ ฝั่งนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณพื้นมันดูโล่งๆเนาะแล้วก็ใบไม้ในโล่งครับเพราะว่าไฟป่าไหม้แล้วรอบหนึ่งครับผม โอเค ต้นแรกก็มันหมานนะครับไม่รู้จะหมานต้นเดียวหรือเปล่านะ ชุบ อันนี้ก็ เป็น รอบแรกของปีของผมเลยนะผมสำหรับการที่จะได้กินผักหวานนะอันนี้ก็ผมจะเก็บไปให้แม่แกงนะผม นะผมต้องเก็บมือเดียวนะผมลืมเอา สายคล้องคอมาครับ โอ้เสียงนกครับผมด้านบนนะ แล้วก็หลังจากเก็บต้นนี้ครับผมจะตัดขึ้นไปด้านบนเนาะด้านบนก็จะมีต้นผักหวานด้วยครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมียอดเหมือนต้นนี้หรือเปล่านะผม ก็ต้องคอยลุ้นกันครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผม <laughs> มาเข้าป่าคนเดียวอีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ยอดยังอ่อนๆนะครับยังพอดีแกงเลยนะ น่าจะเป็นยอดล็อตแรกเลยนะผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต เก็บยอดผักหวานนะผมนี่นะ ให้หมดทั้งต้นเลยเนาะ นี่ มา ขออนุญาตเก็บครับ โอเคครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับผักหวานเนาะก็ ผมจะเด็ดเอาแค่ส่วนยอดที่เป็นยอดใหญ่ๆเนาะนี่ครับผมส่วนยอดเล็กๆนะครับผมก็จะเหลือไว้นะผมนี่นะ เหลือไว้เผื่อว่าชาวบ้านเขามาหารอบหน้าเนาะก็จะได้เก็บไปกินนะครับผม นะ เหลือยอดเล็กๆไว้นะครับ ไปเดี๋ยวผมก็จะ เดินทางไปต่อผม นะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพป่าก่อนนะครับสภาพป่าตอนนี้ก็จะเป็นประมาณเท่าที่เห็นเลยครับผมเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งนี่เกิดไฟป่านะ เนี่ยมันก็จะ ไหม้พวกใบไม้ ใบไม้แห้งนะผมใบไม้แห้งใบไม้เก่านะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ผมคืออากาศแห้งมากนะครับสำหรับใครที่จะ เข้าป่าแบบนี้ในช่วงฤดูนี้เนาะ ก็ต้อง หา เตรียมอุปกรณ์ ยังชีพที่จำเป็นให้ดีนะผมอย่างเช่นพวกน้ำดื่มเนาะน้ำดื่มนี่ขาดไม่ได้เลยครับในการเข้าป่าแบบนี้เนาะเพราะว่า เราจะมาหวัง แหล่งน้ำธรรมชาติตามป่าแบบนี้ไม่ได้ผมช่วงหน้าแล้งคือมันหาแหล่งน้ำไม่ได้เลยนะครับ ไป นี่ต้นแรก จริงๆนี่ก็พอแกงอะนะ แต่ว่า ยังไม่พอครับเดี๋ยวไปต่อนะครับผม อย่างที่บอกครับผมจะตัดขึ้นเขานะ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูต้นที่มัน โตแล้วนะผมส่วนต้นเล็กๆนี่ก็ผมคิดว่ามันน่าจะโดนไฟป่าเผาไปแล้วนะผม ก็เลยเดี๋ยวไม่ดูต้นเล็กดีกว่านะไปดูต้นใหญ่เลยนะครับ บางช่วงก็ยังไม่โดนไฟไหม้นะผมอย่างช่วงนี้นะครับช่วงนี้ยังไม่โดนไฟไหม้นะ ไป เดี๋ยวตัดขึ้นเขาด้านบนครับผม สภาพป่าช่วงหน้าแล้งครับ นี่ผมตอนนี้ผมขึ้นมาถึงบริเวณที่เป็นยอดเขานะครับผม นะ ก็ภูเขาลูกนี้นะครับเป็นภูเขาที่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผม ด้านบนนี้ก็เท่าที่สังเกตนะครับไฟป่ายังไม่ไหม้นะผม ไป เดี๋ยวผมจะไปทางโน้นครับรู้สึกว่ามีต้นผักหวานอยู่นะ แต่ไม่มั่นใจนะว่าจะมียอดหรือเปล่านะผม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับผม ต้นนี้อ๋อ มียอดอยู่ครับ นี่ตรงบริเวณนี้รู้สึกว่าจะโดนไฟนะผมโดนไฟป่านะ มันจะมีต้นเล็กนะครับต้นเล็กนี้ยอดยังไม่เกิดนะผม ก็มาดูต้นใหญ่ผมนี่ต้นใหญ่นี่ก็เห็นไหมฮะ ใบกรอบๆนี่คือมันโดนไฟนะ แล้วก็นี่ครับผม มียอดเกิดแล้วนะครับนี่นะ ก็พอให้เก็บนะผมนี่ยอดนี้ยาวนะครับ นี่นะ รอบแรกนะผมมันๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มเก็บกันเลยนะครับนะ เช่นเคยครับผมจะเอาแต่ ยอดยาวๆเนาะแบบนี้ผม นี่ ชึบ นะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมลืมเอาสายคล้องคอมานะผม ก็เลยต้องเก็บมือเดียวนะผม นะครับต้นอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม ชึบนี่ ยอดสวยๆอยู่นะครับ โอ้ เอาทุกยอดนะผมช่วงนี้มัน ยังหายากนะผม ถ้าจะซื้อเขากินก็แพงนะครับช่วงนี้นะ ช่วงต้นฤดูกาลนี่ แพงทุกอย่างนะผม นี่ไข่มดแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับยิ่งแพงเลยครับผม แต่ก็เข้าใจนะครับในมุมมองคนหาเนาะเพราะว่าไข่มดแดงมันหายากนะครับ จึ๊บ จึ๊บ ไข่มดแดงก็บางคนอาจจะไม่กินนะแต่ว่า ถ้าได้ลองกินจะรู้ว่ามันอร่อยมากนะผม เด็ดเอาแต่ยอดที่มันพอกินแล้วผมยอดเล็กๆก็เอาไว้ก่อนนะ นี่ครับ โอ้ ชึบ นี่ อันนี้น่าจะเพิ่งงอกได้ไม่นาน ผมดูลักษณะตามพื้นไฟป่าก็น่าจะ เพิ่งไหม้ไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่ ก็สำหรับยอดที่ เด็ดออกมาแล้วผมบางคนก็กลัวว่ามันจะไม่เกิดยอดอีกผมจริงๆมันถ้าเราเด็ดยอดมาแล้วมันก็จะเกิดยอดใหม่นะครับผมให้เรา เก็บกินได้เรื่อยๆนะครับผมนะถ้าคนที่เคยดูคลิปผมใน ช่วงปีที่แล้วเนาะก็จะเห็นนะครับว่ายอดผักหวานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราเด็ดยอดแล้วมันจะตายนะ ชึบ นี่ถ้ามุมกล้องไม่ดีก็ต้องขออภัยผม โอเค ยังเหลืออีกครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเก็บเนาะเก็บให้หมดต้นเลยนะครับผมนะ สำหรับต้นนี้นะครับก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม นะ วันนี้ก็เสียงลมอาจจะแรงหน่อยครับผมบนยอดเขาในลมแรงนะ ก็ มาเดี๋ยวผมให้ดูนะผมว่าผักหวานที่เก็บเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมนะ นี่นะครับ นี่คือยอดผักหวานสดๆเก็บจากต้นนะผมนะผักหวานป่านะครับ ก็ช่วงนี้มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผม ก็ได้เกือบเต็มถุงนะครับ ในช่วงที่มันเริ่มมีเยอะเนาะก็ถุงแบบนี้ครับบางทีผมเอาทีละ 4-5 ถุงเนาะในปีที่แล้วนะผมแต่ปีนี้ก็ยังหายากอยู่นะครับ อันนี้ต้องรอให้ฝนตกอีกสัก 2-3 รอบเนาะ ถ้าฝนตกลงมาก็เดี๋ยวป่ามันจะเริ่มเขียวนะผม ตอนนี้ก็มัน นะ ยังดูแห้งแล้งครับเท่าที่เห็นเลยนะผม แต่ก็มันจะมียอดไม้ผมยอดไม้ที่ เริ่มงอกมาใหม่นะครับเนี่ยนะ ก็จะมีบ้างนะครับ นี่ ลมแรงนะครับช่วงนี้ ไป ข้างหน้ามีอีกต้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมมองไปจากตรงนี้เนี่ย ผมเห็นละยอดเต็มเลยนะครับ โอ้วันนี้ ถือว่าเป็น วันมันหมานของผมนะ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นป่านี้แหละนะครับที่ มีดผมหล่นหายนะผม แต่ก็คงจะไม่เดินหานะครับ หายแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปผม โอ้โห ต้นนี้เต็มต้นเลยผมนี่นะยอดผักหวานครับ โอ้โหวันมันหมานนะผม นี่ ผมว่าเอาแค่ต้นนี้แล้วก็น่าจะพอกินแล้วนี่นะ โอ้โห นี่ครับยอดอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวไล่เก็บตั้งแต่ ข้างล่างก่อนเลยนะครับผมนะ ชุบ ทีแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับผม นะ ถือว่ามันๆครับ วันหยุดงานมาเดินป่านะผมมาเดินป่าหาของกินก่อนนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะผม เรามาหากินจากธรรมชาติครับแล้วก็ เป็นผักปลอดสารพิษ 100% นะครับผม แต่ก็กินเยอะก็ไม่ดีครับ ผักหวานนะมันมีพวกกรดยูริกนะผม กินเยอะกรดยูริกนี้มันจะทำให้ มีอาการปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ โอ้โหต้นผักหวาน ต้นนี้ถือว่าคุ้มครับผม <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ปล่อยไว้สัก 2-3 วันเนาะบางทีชาวบ้านเขาก็จะขึ้นมาเก็บก่อนนะผม อันนี้ถือว่า เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยครับขึ้นมาแล้ว เจอแบบมียอดเยอะๆแบบนี้นะผม อันนี้เก็บไปกินเองนะครับไม่ได้เก็บไปขายนะ ถ้าเก็บไปขายก็นะครับยอดอ่อนๆแบบนี้ คนซื้อเขาจะชอบมากเลยนะผม ยอดอ่อนนี่ขายได้ราคาดีกว่านะครับถ้ายอดแก่แล้วก็ ราคาก็จะ drop ลงไปอีกนะครับผม นี่นะครับ ขนาดของลำต้นนะครับลำต้นนี้ก็ ต้นนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะผม นะ ก็ขนาดประมาณเท่าๆแขนผมนะครับ นะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ต้องอยู่ทางกระท่อมลุงแจ้นะผม กระท่อมลุงแจ้นะคือต้นใหญ่ครับผมต้นใหญ่แบบ ต้องปีนขึ้นไปเอาเลยครับผม นี่เหลือเยอะนะครับผมนี่ต้นนี้นะคุ้มๆครับต้นนี้ สำหรับต้นนี้ครับหมดแล้วนะครับผมนี่นะ ผลงานครับ นี่ ได้2ถุงแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวไปต่อนะฮะ จริงๆฝั่งนั้นมันมีอีกต้นหนึ่งผมแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่จุดไหนครับผม นะ ก็ไป เดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่านะครับผม นี่ครับผมอันนี้คือสภาพป่าในช่วง หน้าแล้งนะครับผม จริงๆมันก็เดินสะดวกแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังก็คือพวกตอไม้เล็กๆนะผมเพราะว่าหลังจากที่มันเกิดไฟป่าเนาะ มันจะมีตอไม้เล็กๆนะครับซึ่งมันจะแหลมคมมากครับผม เวลาที่เราเดินไม่ระวังเนี่ยเหยียบไปทะลุรองเท้านะครับ ผมจำไม่ได้ว่าต้นผักหวานอยู่ตรงไหนนะผม ไป เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะผมถ้าไม่เจอก็ ค่อยว่ากันนะครับ ปรากฏว่าเดินหาแล้วผมจำไม่ได้นะผมว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ผมจำได้คร่าวๆมันอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าพอมาเดินหาแล้วไม่มีนะผม ไม่เจอนะครับอ่ะไม่เป็นไรผม นี่ อย่างน้อยก็ได้ผักหวาน2ถุงนะครับ จริงๆมันเป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าจำไม่ได้จริงๆฮะไม่รู้มันตายแล้วหรือยังนะผม เดี๋ยวลองเดินดูอีกนิดนึงครับผมถ้าเกิดว่า ไม่เจอก็ผมจะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าวันนี้ได้พอกินแล้วนะผม อ๋ออยู่นี่ครับผม นี่นะแต่ปรากฏว่า มันไม่มียอดนะครับยอดมันแห้งหมดแล้วนะ อันนี้น่าจะโดนไฟป่านะผม ไม่เป็นไรนะครับ นี่ อย่างน้อยก็ได้2ถุงครับพอกินแล้วนะ ไปโอเค เดี๋ยวผมขอ เดินหาที่นั่งพักก่อนนะผม วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ไปเดี๋ยวตัดลงฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะผมก็เป็นการเข้ามาหาผักหวานเนาะ หาอยู่หากินนะครับใน ช่วงหน้าแล้งเนาะเป็นการหาอยู่หากินตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ก็สิ่งที่หาได้ตามป่าเนาะก็จะมีถ้าเป็นป่าแถวบ้านผมนะครับก็จะมีผักหวานเนาะมีผักหวานนะครับแล้วก็พวก ไข่มดแดงนะผมที่เขาหาตอนนี้เนาะถ้าเป็นป่าที่มันมีความชุ่มชื้นหน่อยก็จะมีพวกดอกคอนแคนผมดอกคอนแคนก็ คือ ต้นค้อนหมาขาวเนาะเป็นพืชตระกูล หน่อไม้ฝรั่งครับก็จะกินส่วนดอกมันซึ่งอร่อยมากผมอร่อยกว่าผักหวานนี่นะครับแต่ว่าป่าแถบนี้เนี่ย มันไม่มีเนาะเพราะว่ามันแห้งแล้งนะครับผมก็ วันนี้ก็ เข้ามาช่วงเช้านะครับผมเข้ามาเนี่ย ผมเดินประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะนี่ก็ได้ผักหวาน2ถุงนะครับกลับไปแกงที่บ้านเนาะ นี่ครับเหตุผลที่ผมใช้เป็นถุงนะเพราะว่านี่ครับเวลาที่เด็ดมาเนี่ย ยอดผักหวานมันจะคายน้ำเนาะคายน้ำออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่เป็นตะกร้าไม้ไผ่เนาะ ตะกร้าไม้ไผ่มันจะกักเก็บน้ำไม่ได้และผักจะเหี่ยวนะผมถ้าแบบนี้ก็เปิดมาผักมันจะยังสดอยู่นะครับผมนะ วันนี้ก็ เอาเท่านี้ครับถือว่าพอกินแล้วนะผมไม่ได้หาไปขายผมหาแค่ เอาไปกินที่บ้านแค่นั้นเองครับผมโอเค ก็เดี๋ยวขอเก็บเลยนะผม สำหรับช่วงนี้ก็ผมอาจจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะเท่าไหร่นะผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมต้องทำงานประจำนะครับก็ทำงานประจำเนี่ยผมเข้างานมันมี2กะผมถ้าเกิดว่าผมเข้ากะเช้าก็เข้า9โมงผมเข้า9โมงก็จะเลิกงานตอน6โมงเย็นนะผมแต่ถ้าเข้างานบ่ายโมงก็จะเลิก4ทุ่มเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาในการทำคลิปนี่ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ครับ ผมจะได้ทำคลิปแค่ในช่วงของวันหยุดเนาะอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นวันหยุดของผมนะ ก็เลยถือโอกาสนะครับเข้ามาทำคลิปนะผมก็นานๆทีเนาะจะมีโอกาสได้มาพบปะกับพี่ๆนะผม ในเรื่องของการตอบคอมเมนต์เนาะตอบคอมเมนต์แล้วก็ การตอบแชทอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะช้าหน่อยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเควันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับนะครับตอนนี้ก็เวลา 10:40 นะผมก็ น่าจะเอาไป ทำกับข้าวเที่ยงทันนะครับผมโอเค ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามรับชมจบคลิปนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ